มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ด รำบ่มนะครับรำบ่มเป็นรำบ่มน้ำหมักผลไม้รวมครับ มื้อนี้ผมสิเฮ็ดแบบสูตรเข้มข้นเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องอีสานคนบ้านป่าครับผม มื้อนี้ก็ มีโอกาสนะครับ สิพาทำนะครับสิมาเฮ็ดนะครับ เหยื่อตกปลาสูตรปลาเกล็ดนะครับ มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ด รำบ่มนะครับรำบ่มเป็นรำบ่มน้ำหมักผลไม้รวมครับ มื้อนี้ผมสิเฮ็ดแบบสูตรเข้มข้นเลยครับผม ก็มาเบิ่งส่วนประกอบเลยครับว่ามีหยังแหน่นะครับ ที่ผมใส่มื้อนี้นะครับ ผมมีใส่หนึ่งนะครับ รำสดนะครับ เป็นรำสดเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับ เป็นของค่ายใดก็ได้นะครับ ผมที่ใส่มื้อนี้สิใส่แค่2ถุงครับผม แล้วก็มีนมจืดครับผมกล่องหนึ่งนะครับ กะทิครับผม แล้วก็ นมเปรี้ยวครับผมขวดหนึ่งนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำหมักผลไม้รวมครับผม นี่ครับผมผมก็สิใส่ นะครับมื้อนี้สิใส่อยู่ประมาณ3ทัพพีครับผม น้ำหมักผลไม้รวมครับผม มาเบิ่งวิธีทำกันเลยครับผม กันแรกอะนมจืดครับผม กะทิครับผม นมเปรี้ยวครับผม และก็น้ำหมักผลไม้รวมครับผม ผสมให้มันเข้ากันครับ เก็บไว้ก่อนครับ ก็ รำครับผมมื้อนี้ผมใส่อยู่2ถุงนะ ผมสิเฮ็ดเป็นแบบสูตรเข้มข้นเลยครับผมมื้อนี้ เอาน้ำหมักผลไม้รวมราดลงไปเลยครับ ส่วนที่เราผสมกันไว้ตั้งแต่ที่แรกครับผม นวดให้เข้ากันครับผสมให้มันเข้ากัน กลิ่นหอมมากเลยผมหอมกะทิหอม นมนะครับผม พอนวดให้มันเข้ากันแล้วเราก็สิใส่ถุงนะครับใส่ถุงแล้วก็ใส่ถังเก็บไว้ นวดแล้วครับปั้นเป็นก้อนนะครับผม มัดปากถุงดีๆนะครับไล่อากาศออกนะครับแล้วก็ ใส่หมักใส่ถังสีนะครับเก็บไว้นะครับผม ขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณผู้ที่ กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมฝาก กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับเด้อนะครับ แล้วก็ ผมสิหมักไว้อยู่ประมาณ3คืนนะครับผมแล้วก็ วันหยุดนี่ผมสิไปเทสให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้ผลส่ำใดนะครับเดี๋ยวพี่น้องพี่ๆน้าๆคอยติดตามเบิ่งครับผมเดี๋ยวได้ผลใดผมสิอัพคลิปลงอีกทีหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม